สวัสดีครับภัทรพลทองหล่อครับ ปอวิทย์กินได้ครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ ก็ ห่างแล้วก็หาย กันไปนานครับ ที่ห่างหายไปนานเพราะว่า มามัวในเรื่องของภารกิจ ที่ต้องปฏิบัติงานนะครับ ก็ ระหว่างนั้นก็ได้เก็บ น้ำในบ่อปลาครับ ซึ่งมันมีลักษณะเหมือนสีเขียว ปกติเราก็จะถ่ายน้ำบ่อปลาทิ้งครับ แต่เงิน ไม่รู้คิดยังไงครับ เก็บน้ำที่อยู่ในบ่อปลา ซึ่งสีเขียวเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีแพลงก์ตอน แต่ ระหว่างที่เก็บเนี่ยนะครับ ก็เก็บเอาใส่ขวดเอาไว้ นะครับ แล้วก็เอาไข่ใส่ด้วย เพื่อจะเลี้ยงคิดว่าในตัว น้ำสีเขียวเนี่ย นอกจากจะมีแพลงก์ตอนแล้ว อาจจะมีพวกแบคทีเรีย หรือว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ที่เป็นตัวดี นะครับ เอาไว้ นี่เก็บเอาไว้ประมาณ1เดือนนะครับ จุลินทรีย์ ยังเจริญเติบโตได้ดีครับ ก็เลยจะมาต่อเชื้อ ให้เป็นจุลินทรีย์สีเขียวจากน้ำบ่อปลาครับ ซึ่งถ้า มันไม่มีจุลินทรีย์หรือว่ามันไม่มีแบคทีเรีย ตัวไม่ดีหรือมีแต่ตัวร้าย มันจะกินตัวแพลงก์ตอนหมดครับ น้ำนี่จะกลายเป็นสีดำทันที นะครับ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นสีเขียวปกติเลยครับ แบบนี้เลย วันนี้ก็จะเลยมาต่อเชื้อ วิธีต่อเชื้อง่ายๆครับ เหมือนเดิมครับ มีไข่ ผงชูรส อันนี้กี่ลิตรเนี่ย แป๊บนึงนะครับ อันนี้ 6,000 มิลลิลิตร นะครับ 6,000 มิลลิลิตร เราจะใช้แค่ไข่ผงชูรสแล้วก็น้ำ จุลินทรีย์หรือว่าน้ำที่อยู่ในบ่อปลาที่เป็นสีเขียวเนี่ยมาต่อเชื้อ แล้วเราจะมาดูว่า มันจะมี ลักษณะเป็นสีเขียว หรือไม่อย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามกัน เราต่อเชื้อเลยดีกว่าเชิญครับ ใส่ไข่เป็นอาหารใส่ผงชูรสเป็นตัวเร่ง ทำให้เกิดปฏิกิริยาด้านจุลินทรีย์เร็วขึ้น อันนี้ผมไม่ได้ใช้ช้อนนะครับ ผมใช้กะเลย ประมาณว่าทำมานานนะครับ แต่ถ้าเราจะใส่ ให้เป็นลักษณะเหมือนทางการก็คือประมาณ1ขวดแบบนี้ นะครับ เราใช้ประมาณ1ช้อน นะครับ1ช้อน1ช้อนโต๊ะนะครับ หรือประมาณช้อนโต๊ะครึ่งก็ได้ นะครับ ตัก น้ำ เชื้อ จุลินทรีย์ที่เป็น สีเขียวที่มีตัวแพลงก์ตอนแล้วคิดว่า มีตัว แบคทีเรียประเภทดีอยู่ด้วย นะครับใส่ลงไป ไม่เกิน7วันครับ ถ้า เขามีจุลินทรีย์ประเภทตัวดี เขาจะ กลายเป็นสีเขียวเข้ม โอเคครับ เรากรอกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับแบบนี้นะครับ เหมือนเดิมครับปิดฝาและเขย่า นะครับแล้วเราก็ตั้งอยู่ในที่แดดรำไรนะครับแล้วก็เขย่าทุกวันครับเพื่อให้เชื้อ จุลินทรีย์ ได้ทำงานนะครับแล้วก็ต้องแต่เวลาเราเขย่าเสร็จเราต้องเปิดฝานิดนึงนะครับเพราะว่าเขาจะเกิดแก๊สนะครับ ต้องเขาต้องจุลินทรีย์ก็ต้องการออกซิเจนเหมือนกันนะครับ ลุ้นนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน นะครับมาลุ้นว่า ไอ้น้ำที่อยู่ในบ่อปลาเนี่ยนะครับจะกลายเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวได้หรือไม่นะครับ ก็พยายามหาวัตถุดิบที่ มันอยู่รอบๆตัวเรานะครับเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ปกติ น้ำที่อยู่ในบ่อปลาเนี่ยมันก็จะมีเศษอาหาร มี พวกแพลงก์ตอนเกิดอยู่แล้วนะครับตอนที่เราปล่อยเนี่ยเราเอาน้ำไปรดผักรดอะไรมันก็มีประโยชน์แต่นี้คิดว่ามันน่าจะมีตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือแบคทีเรียประเภทดี อยู่ด้วยก็เลยคิดว่าเอามาต่อเชื้อ น่าจะเกิดประโยชน์มากกว่านะครับ เดี๋ยวถ้าได้ผลยังไงครับ จะเอาคลิป เอาภาพ ลงไว้ใต้คลิป แต่ก่อนอื่นจะเอาคลิปเนี้ย ลองเผยแพร่ลอง ให้เพื่อนได้ชมดูว่า มันมีโอกาสที่จะเป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้หรือไม่ถ้ายังไงติดตามชมครับ ติดตามผลงาน นะครับแล้วพบกันอีกวัน7วันครับใต้โพสต์นี้ใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้ครับต้องลาไปก่อนครับภัทรพลทองหล่อครับบอไปกินได้ครับบ๊ายบาย โอ้ อยู่อย่าลืมใส่แมสนะครับ อย่าลืมใส่แมส ป้องกันโควิดครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนจริงๆครับสวัสดีครับบ๊ายบาย